Young Souls เกมแนว Beat 'em Up สไตล์ cool ๆที่เท่ตั้งแต่การออกแบบตัวละคร กราฟิกภายในเกม เนื้อเรื่อง และระบบการเล่น เกมจะดำเนินเนื้อเรื่องด้วยตัวละครฝาแฝด เจน and Tristan สองเด็กวัยรุ่นที่มีคาแรคเตอร์ของเด็กหลังห้อง แต่งตัวเท่ๆ ชิลๆ ไม่สนโลก ไม่อยากทำอะไรในชีวิต จนมามีดราม่าที่พ่อซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์หายตัวไป ทำให้สองแฝดต้องออกตามหา และได้พบเรื่องราวเกี่ยวกับโลกใต้ดินที่มีสิ่งมีชีวิตอย่างกอบลินอาศัยอยู่ จุดเด่นของ Young Souls น่าจะเป็นเรื่องราวและการนำเสนอที่ได้หยิบยกเนื้อหาของกอบลินมาให้ผู้เล่นได้รับรู้ตลอดเกม เราจะไม่ได้แค่ฟาดฟันฆ่ากอบลินเป็นผักเป็นปลาเพียงอย่างเดียว แต่เราจะได้รู้ความคิด ความสูญเสีย ความต้องการของกอบลิน ชนชั้นปกครองอยู่เป็นระยะระยะ ทำให้เนื้อเรื่องมันมีความเทาๆอยู่พอสมควร ซึ่งก็นับว่าเป็นการนำเสนอที่แปลกกับเกมสไตล์ Beat 'em Up ที่ส่วนใหญ่เนื้อหาความขาวดำจะแตกต่างอย่างชัดเจน ว่าเราคือคนดีไปฆ่าคนเลว แต่ Young Souls ไม่ใช่แบบนั้น มันถูกขัดเกลาเรื่องเนื้อหามามากกว่ามิติเดียว ทำให้เราเห็นพัฒนาการทางความคิดของเด็กทั้งสอง รวมถึงการดิ้นรนของฝ่ายกอบลิน ส่วนของ gameplay แน่นอน Beat 'em Up มันคือการเดินแนวด้านข้างในฉากต่างๆเพื่อต่อสู้ โดย dungeon ในเกมจะมีพื้นที่หลักๆสี่ที่ด้วยกัน เกมจะมีการพัฒนาระบบให้ต่างจาก Beat 'em Up แบบเดิมๆ เราจะมีอาวุธที่หลากหลาย มีเกราะที่มีค่าพลังจุดเด่น จุดด้อยต่างๆ ให้เลือกใช้ได้ตามความถนัดหรือแนวการเล่น ซึ่งทั้งเกราะและอาวุธพวกนี้ มันสามารถที่จะอัปเกรดได้จากวัสดุที่เราเก็บตามทาง นอกจากพื้นที่ส่วน dungeon แล้ว เกมยังมีพื้นที่ในส่วนของเมืองให้ตัวละครของเราได้ไปเข้ายิมเพื่อเพิ่มค่าพลัง ช้อปปิ้ง ซื้อเสื้อผ้า และรองเท้า sneaker ที่ช่วยเสริมทั้งความเท่ของตัวละครและค่า buff ต่างๆในการเล่น รวมถึงเรายังสามารถเดินคุยกับตัวละคร เอ็น พี ซี บางส่วนในเมือง เพื่อหาข้อมูลในส่วนของเนื้อเรื่องเพิ่มเติมได้ด้วย ข้อดีมากๆอีกอย่างของ Young Souls ก็คือมีการนำเสนอในส่วนของ Visualization ที่เด็ดมากๆ ไม่ว่าจะทั้งตัวละคร เสื้อผ้า อาวุธ เมือง มันดูดีและมีเอกลักษณ์ที่สามารถดึงดูดให้คนสนใจและ enjoy งานศิลป์ระหว่างการเล่นเกมได้ง่ายๆ ประกอบกับเกมมีทางเลือกให้เราได้ Customization เสื้อผ้าตัวละคร มันก็ยิ่งตอบโจทย์ที่ทำให้การออกแบบต่างๆ มันเห็นผลลัพธ์ในการเล่นจริงๆ ความยากของเกมเป็นส่วนที่อาจจะต้องพูดถึงสักหน่อย เกมมีระดับความยากแบบ ระดับแรกง่ายสุดๆ ง่ายมาก ระดับที่สอง Balance ซึ่งเอาจริงๆมันก็ยังง่ายอยู่นะ สาม Challenge และระดับที่สี่ ยากสุดๆ ยากมาก ระดับความยากของ สอง ไป สาม นี้มันต่างกันมากจนเกินไป ในระดับ สาม เราอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ตายบ้าง แต่ก็เข้าใจได้ โดยอาจจะต้องเตรียมตัวให้ดีทั้งการอัปเกรดของ เตรียมยาก่อนที่จะเข้าไปสู้ใหม่ จะเรียกว่า grinding เบาๆก็คงไม่ผิด ส่วนระดับ สอง นี่เรียกได้ว่าไร้ความท้าทายใดๆ เดินฟาดไปเรื่อยๆก็ชนะได้โดยไม่ต้องคิดมาก ส่วนระดับที่หนึ่ง อันนี้ทีมพัฒนาบอกมาชัดเจนว่าเอาไว้ให้เด็กน้อยเล่นกับเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องไปพูดถึงให้เสียเวลา แต่เอาจริงๆ เนื้อเรื่องมันออกจะเทาๆ และการเมืองนิดๆ มั่นใจจริงๆหรอว่าจะให้เด็กเล่น ด้วยความที่มันมีช่องว่างความแตกต่างความยากระดับ สอง และ สาม ที่ชัดเจน มันก็อาจจะส่งผลให้เวลาในการเล่นเกมแตกต่างระหว่าง แปด ชั่วโมงถึง สิบ ชั่วโมงบวกๆ จากการต้อง grinding เพื่อให้ผ่านด่าน และก็แน่นอนว่าถ้าคุณอยากท้าทายแบบบ้าคลั่ง อยากเล่นแบบยากสุดๆ มันก็อาจจะทำให้เล่นได้นานอีก แต่หมายถึงว่ามันต้องเพิ่มระดับความหัวร้อน และต้อง grinding โหดๆ ก็ไม่รู้จะทำไปทำไม ในส่วนของข้อเสียของเกม ก็มีเรื่องของสภาพแวดล้อมในดันเจี้ยนที่มีแค่สี่พื้นที่หลัก แต่ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันมาก คือถ้ามันไม่มีให้เลือกบอกแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมแล้ว รวมถึงอาวุธที่ถึงมีเยอะ แต่เชื่อเถอะ สุดท้ายใช้ไม่กี่อย่างเนื่องจากลักษณะการเล่น ส่วนข้อดีของความหลากหลายของเสื้อผ้า เอาจริงๆ น่าจะมีให้ช็อปมากกว่านี้อีกนิดนึง รวมถึงเนื้อเรื่องของเกมที่มันดูเทาๆ และขับเคลื่อนด้วยเนื้อเรื่องแบบนี้ ก็น่าจะมีฉากจบให้หลากหลายหน่อย บางจุดของเนื้อเรื่องในเกมคือแบบ จริงๆ เราอยากเลือกทำแบบอื่นมากกว่านี้ แต่เราก็ทำไม่ได้ เพราะมันบังคับ สรุป Young Souls เป็นเกมที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจับฉ่ายในภาพรวมที่พยายามนำเสนอหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ที่จะเรียกว่าลงตัวไหมก็อาจจะลงตัวในระดับหนึ่ง แต่มันก็ยังค่อนข้างจะเป็นเป็ดอยู่ดี ยังมีสิ่งหลายๆอย่างที่บอกไปที่นำเสนอได้ยังไม่สุดหรือฟินเวอร์ขนาดนั้น แต่แน่นอนเป็ดตัวนี้มันหล่อและเท่โคตรๆ และเป็นเป็ดที่ชัดเจนว่าเกเรชอบเตะต่อยซะด้วยสิ ถ้าใครชอบ Beat 'em Up เกมนี้จัดไปเล่นได้เพลินๆ ไม่ต้องคิดมาก แต่ถ้าไม่ใช่คอเกมแนว Beat 'em Up ก็รอลดสักหน่อยก็ไม่เสียหาย เพราะการนำเสนอของเกมในหลายๆส่วนนอกจาก Beat 'em Up มันก็ทำออกมาได้โอเคอยู่ และนี่ก็คือรีวิวเกม Young Souls จาก an0nyme0w เกม รีวิว ถ้าคุณชอบการรีวิวเกมหรือสนใจเนื้อหาการรีวิวเกมอินดี้ก็สามารถกดติดตาม Subscribe และกดติดตามเพจกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อมีเวลาทำคลิป